อ่าสวัสดีจ้าน้องๆทุกคน ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการพาน้องอ่านสู่การเป็นข้าราชการ ถ้ายังเดินอยู่ในเส้นทางเดินไปกับพี่แป้งยังไงก็ได้บรรจุแน่นอน อ่ะ การันตี การันตี <laughs> หลายๆคนจะชอบถาม พี่การันตีไหม ถ้าหนูเรียนกับพี่หนูจะได้บรรจุไหม พี่แป้งการันตีได้เลย ไม่ใช่ว่าเรียนกับพี่แป้งแล้วจะได้บรรจุ การันตีได้เลยว่าถ้ามาเรียนกับพี่แป้งแล้วทำแล้วลงมือทำลงมืออ่านหนังสืออย่างจริงจัง จัดเวลาอ่านหนังสืออย่างจริงจัง นั่นการันตีคุณสอบผ่านแน่นอน แต่ถ้าคุณแค่เข้ามาเปิดไลฟ์ทิ้งไว้ แล้วก็นอนต่อหรือไปนั่งทำอะไร ซื้อหนังสือแล้วก็เอาไปกอดหนุนนอน ไม่เคยเปิดขึ้นมาอ่านเลย อันนั้นก็การันตีได้เหมือนกัน ว่าสอบสนามไหนก็ตกสนามนั้น โอเคไหม การันตี พี่แป้งการันตีได้ ถ้าตั้งใจจริง อ่านหนังสือจริงๆ ทำจริงๆ อ่านไม่หยุดจนกว่าจะถึงเป้าหมายคุณสอบได้แน่นอน การันตีล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณสมัครเข้าคอร์สไม่เคยเข้าไปเรียน ไม่เคยเข้าไปดูวิดีโอเลย ซื้อหนังสือไปไม่เคยเปิดหนังสืออ่านเลย ไหนพี่แป้งบอกว่าถ้าหนูสมัครคอร์สหนูจะสอบผ่าน ไหนพี่แป้งบอกว่าถ้าหนูซื้อหนังสือไปแล้วหนูจะสอบผ่าน มันการันตีได้ยังไงในเมื่อคุณไม่เปิดขึ้นมาอ่าน ท้ายที่สุดแล้วตัวคุณเองต้องเป็นคน take action เขาเรียกว่า take action นะ เฮ้ยบุ๋ม วันนี้พี่พูดอังกฤษนะวันนี้ เราต้องเป็นคนลงมือทำให้เราสำเร็จ คนอื่นได้แค่ชี้แนะ คนอื่นได้แค่แค่ชี้แนะ เจ้ารักชีวิตของเจ้าหรือ ถ้าเช่นนั้นก็จงอย่าปล่อยให้เวลาเสียเปล่า เพราะเวลานี่แหละ คือสิ่งที่ประกอบให้เป็นชีวิต อันนี้เขาคิดไว้นะ เขาคิดไว้คนสำคัญของอเมริกา แฟรงคลิน แฟรงคลิน เขาคิดไว้ พี่แป้งไม่ได้คิดเอง แต่พอเราเอามาคิดดูอะ เราเอามาคิดดูมันก็ใช่ ถูกไหม มันก็ใช่ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวพี่แป้งจะพูดเรื่องความคิดบวก ความคิดลบ เวลากับชีวิต เราต้องเดินไปข้างหน้า การเดินของเรานับจากก้าวนี้ต่อไป ต้องเป็นก้าวที่มั่นคง เป็นก้าวที่มีคุณภาพ ถ้าก้าวไหนเรารู้ว่าก้าวออกไปแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา อย่าก้าว จงก้าวออกไป สู่เส้นทางสู่เป้าหมาย โอเคไหม อ้าว เริ่มเรียน <laughs> เริ่มเรียนนะ ยังอยู่ที่ข้อสอบตาราง ยังอยู่ที่ข้อสอบตารางระดับอนุปริญญาอ่ะระดับปวส ปวช ไม่บอกว่าอนุเนาะส่วนใหญ่คนที่สมัครก็ปวส ปวช เขาบอกว่า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยให้เราดูปีที่เขาสักเขาถามนะเพราะเราต้องไปดูข้อมูลในปีนั้น ส่งออก เอ้ย สั่งสินค้าเข้าเนี่ยเข้ายังไปอ่านออกอีกคิดดูแล้วกัน เข้าเพิ่มขึ้นจากปีก่อน จากปีก่อนแสดงว่าตัวนี้ปีสี่เจ็ดใช่ไหม ปีก่อนต้องเป็นปีอะไร ปีสี่หก เฉลี่ยแล้วเพิ่มขึ้นเดือนละเท่าไหร่ เฉลี่ยแล้วเพิ่มขึ้นเดือนละเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็ไปดูในตารางก่อน ไปดูว่ามันมีข้อมูลครบไหม เอามาใช้ได้เลยไหม ถ้ามันยังมีข้อมูลไม่ครบ ก็ไปทำให้มันครบ โอเคไหม ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อ่า นี่ สี่เจ็ด นำเข้า อ่า นำเข้าคือช่องนี้ ดังนั้น สี่เจ็ด มานำเข้า มานำเข้าใช่ไหม อ่ะ ดังนั้น สี่เจ็ด นำเข้าตัวนี้ แล้วโจทย์บอกว่า เพิ่มจากปีก่อน เพิ่มจากปีก่อนก็คือปีสี่หกใช่ไหม ปีสี่หกก็คือตรงนี้ อ่ะ ทั้ง สี่หก ทั้ง สี่เจ็ด มีข้อมูลเรียบร้อย มีข้อมูลเรียบร้อย แล้วคำว่าเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นหรือลดลง ถ้ามีคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลง ตรงนี้ไม่มีคำว่าร้อยละ ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม เราก็เอา เอาสองตัวเนี่ยลบกัน เพิ่มขึ้นหรือลดลง เราเอาตัวที่มันมากลบตัวน้อย ยังไม่ต้องไปใส่ใจ ยังไม่ต้องใส่ใจคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลง นั่นมันคือส่วนต่าง เขาอาจจะเพิ่มขึ้น เท่าร้อยละ เอ้ย เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ลดลงเท่าไหร่ ต่างกันเท่าไหร่ อันเดียวกันคือส่วนต่าง ให้เราเอาตัวมากลบตัวน้อยทันที เราจะได้ไม่งง ถ้าเอาตัวน้อยตั้งลบตัวมาก มันอาจจะติดลบหรือต้องยืมต้องอะไร ถ้าเขาบอกว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือว่าต่างกันเท่าไหร่ ให้เอาตัวมากลบตัวน้อย หนึ่ง สาม หก เก้า สอง หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ หลักเท่ากัน ก็หก สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง อ่ะ เขาบอกว่าเพิ่มขึ้นใช่ไหม เราก็ลบจับลบกัน ลบกันได้สี่ อันนี้คือสิบ อันนี้คือห้า สิบเอาออกหกเหลือสี่ ห้าออกสี่เหลือหนึ่ง สองเอาลบแปดไม่ได้ก็ไปยืมเก้ามาเป็นสิบสอง สิบสองเอาออกแปดเหลือสี่ เก้าเอาออกไปหนึ่งแล้วเหลือแปด คือแปด หกเอาออกเจ็ดไม่ได้อีก หกไปยืมสามมาหนึ่ง สามจะเหลือสอง อันนี้สิบหก สิบหกเอาออกเจ็ดเหลือเก้า สองเอาออกหนึ่งเหลือหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดสี่หนึ่งหนึ่ง เอ้ยสี่หนึ่งสี่ อันนี้คือเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเท่านี้ แล้วโจทย์ต้องการเท่านี้ไหม โจทย์ต้องการตัวนี้ไหม โจทย์ไม่ได้ต้องการตัวนี้ โจทย์ถามว่า โจทย์ถามว่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเดือนละเท่าไหร่ อันนี้คือหนึ่งปี หนึ่งปี คือเพิ่มจากปีสี่หกมาปีสี่เจ็ดเนี่ย คือทั้งหมดเนี่ยหนึ่งปี แต่โจทย์ไม่ต้องการเป็นปี โจทย์ต้องการถามว่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเดือนละเท่าไหร่ หนึ่งปีมีกี่เดือน หนึ่งปีมีสิบสองเดือน อ่ะ เราก็เอาสิบสองมาหารเลย สิบสองมาหาร สิบสองหารตัวนี้ออกมา ได้ประมาณหนึ่งหกห้า สามสี่จุด จุดเท่าไหร่นะ จุดประมาณห้ากว่ากว่า มีจุดอ่ะ จุดห้ากว่ากว่า หก หนึ่งหกห้าสามสี่จุดห้า ดังนั้นเราดูในตรงเนี้ย มีที่ใกล้เคียงไหม มีที่ใกล้เคียงคือตัวนี้ หนึ่งหกห้าสามห้า ถ้าเราเราปัดตรงนี้ขึ้นก็ได้สามห้าพอดีเป๊ะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราทำโจทย์ในตาราง มันเป็นการประมาณค่าโน่นนี่นั่น มันก็จะไม่เป๊ะ ข้อนี้ที่มันเป๊ะเพราะเราไม่ได้ประมาณค่าใดๆเลย เราก็จับเลขตรงๆลบกัน แล้วก็หารออกมาเลย มันก็เลยใกล้เคียงสุด ใกล้เคียงสุดได้หนึ่งหกห้าสามห้า เราก็ตอบ ข้อนี้เราก็ตอบเลย โอเคไหม ได้คำตอบ อ่ะ ความรู้เกี่ยวกับตาราง ได้ความรู้เกี่ยวกับตารางมากยิ่งขึ้นไหม พิมพ์เข้ามา พิมพ์เข้ามา เสร็จแล้ววันนี้หนึ่งข้อ เสร็จแล้ววันนี้หนึ่งข้อ แล้วพี่แป้งอยากจะบอกเราทุกคนว่ากำลังใจมันสำคัญ กำลังใจมันสำคัญ และเราจะได้กำลังใจมาจากไหน กำลังใจเราจะมาจากความคิด อ่ะ ดังนั้นกำลังใจสำคัญมาก แล้วกำไรกำลังใจมันจะมาจากความคิด แล้วความคิดต้องเริ่มที่เรา เราเท่านั้นที่จะเป็นคนที่เริ่มให้กำลังใจเราได้ เราจะไปรอหวังให้คนอื่นมาใส่ใจมาให้กำลังใจเราเป็นไปไม่ได้ ถูกไหม วันนี้เราเศร้าใจนะ วันนี้เศร้าใจมากๆเลย ไปไปที่ทำงานเนี่ยจะนั่งดูว่าจะมีคนรู้ว่าเราเศร้าใจไหม จะมีคนเดินเข้ามาให้กำลังใจเราไหม มันเป็นไปไม่ได้ เราต้องเริ่มต้นที่เรา เริ่มต้นที่เราเอง เริ่มต้นที่เราเริ่มที่เปลี่ยนความคิด ทีเนี้ยกำลังใจมันได้มาจากความคิด แล้วความคิดลบมันจะได้กำลังใจไหม ความคิดลบจะได้กำลังใจไหม ความคิดลบไม่มีทางที่จะได้กำลังใจ ดังนั้นต้องเปลี่ยนความคิด จากลบ เป็นบวก ต้องเปลี่ยนความคิดจากลบเป็นบวกให้ได้ แต่ถ้าใครลบมาทั้งชีวิต อะไรก็ดีไม่ดีไปหมด มองไปหาใครก็ไม่ดี วันนี้นอนตื่นขึ้นก็โอ้ยแย่เลย เนี่ยต้องไปทำงานแล้ววันนี้ เมื่อคืนก็นอนดึกนอนไม่หลับกระสับกระส่าย อันไหนก็ไม่ดีไปหมด เดินลงไปข้างล่าง เอ้า เจอแม่หน้าบึ้งอีก โอ้สภาพแวดล้อมก็แย่ น้องๆก็วุ่นวาย ไปทำงานก็โอ้หัวหน้า คือลบทั้งชีวิต ลบมาทั้งชีวิต แล้วเราจะมีความสุขมีกำลังใจได้ยังไง เราจะมีกำลังใจได้ยังไง จะมีความสุขได้ยังไงในเมื่อชีวิตเราอ่ะตื่นขึ้น เรามองออกไปข้างนอกตลอด ตื่นขึ้นเรามองออกไปข้างนอก แล้วก็ไปหวังไว้ว่าข้างนอกตัวเราเนี่ย จะเป็นมีแต่เรื่องดีๆ แต่เราไม่ได้มองข้างใน เราไม่ได้มองที่ตัวเรา นึกออกไหม เราต้องมองที่ตัวเราก่อน คือคิดบวก คิดบวก ถ้าใครคิดลบอยู่ทั้งชีวิต พี่แป้งให้แนวคิดนะ เราจะคิดบวก เราค่อยๆใส่ความคิดบวกเข้าไป ค่อยๆใส่ความคิดบวกเข้าไป ใครมีกระจกอยู่ในห้องนอน ตื่นขึ้นมาก็มองเห็นกระจกเลย ใคร ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นกระจกเลย ยิ้ม ยิ้มเท่ากับสุข บึ้ง เท่ากับทุกข์ ดังนั้นตื่นขึ้น ตื่นขึ้นปุ๊บให้เรายิ้ม เราอย่าบึ้ง ถ้าเราบึ้งหน้าบึ้งเราก็จะทุกข์ ตื่นขึ้นเราก็ต้องยิ้ม ยิ้มแล้วเราก็จะมีความสุข มันต้องเริ่มที่เรา เดินลงไปข้างล่างไปเจอแม่ กำลังทำกับข้าวโฉงเฉงโฉงเฉงวุ่นวายเลย โอ้โห หอมจังเลยแม่มีอะไรน่ากิน มีอะไรกินวันนี้ โห เนี่ย ถ้าหนูไม่มีแม่เนี่ยหนูแย่เลยนะเนี่ย ดูสิตื่นขึ้นมาแม่ก็เตรียมอะไรกินไปยอแม่ เป็นไงแม่ก็จ้าแม่ก็เต็มใจทำให้หนูเลยลูกโน่นนี่นั่น อ่ะเป็นไง ในบ้านก็มีความสุข นึกออกปะไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นบึ้งลงไป เนี่ยตื่นพ่อแม่นะเนี่ย เสียงหม้อเสียงไหกระโปงกระเป๋ง ไม่อยากตื่นก็ต้องตื่นไปโทษแม่อีก มองออกไปข้างนอกไปโทษคนอื่น ไม่ได้มองมาที่ตัวเรา ดังนั้นตื่นขึ้นให้ยิ้ม ถ้าเราเป็นคนที่คิดลบตลอดตื่นขึ้นให้ยิ้ม ยิ้มมันจะเป็นสุข มันคือบวก มันคือบวกบึ้งคือทุกข์แล้วก็คือลบ เรากำจัดออกไปได้ง่ายๆคือเริ่มต้นยิ้มยิ้มอยู่ที่บ้านเดินลงไปทักทายคนในครอบครัวยิ้มแย้มแจ่มใสพอเข้าไปที่ทำงานอ่ะขึ้นรถเมล์รถอะไรพอยิ้มได้ก็ยิ้มไม่ยิ้มก็ไม่เป็นไรถ้าเราไปเดินโปรยยิ้มอยู่เขาก็จะว่าเราเป็นคนบ้าเดินยิ้มไปมั่วก็บ้าถูกไหมแต่ไม่บึ้งแต่ไม่บึ้งนึกออกปะเข้าไปในที่ทำงานอ่ะเจอหน้าเพื่อนก็ยิ้มเพราะเราสนิทกันเรารู้จักกันอยู่แล้วไม่ใช่เจอหน้าเพื่อนแล้วก็บึ้งดังนั้นยิ้มคือก้าวแรกยิ้มคือหน้าต่างของความสุขหน้าต่างของความสุขแล้วก็หน้าต่างของความคิดหน้าต่างของความคิดบวกดังนั้นเราต้องพยายามอ่ะเคยมีคนบอกว่าถ้าเราจะกำจัดน้ำเสียถ้าเราจะกำจัดน้ำเสียให้เราปล่อยน้ำดีเข้าไปปล่อยเข้าไปเยอะมากๆเยอะจนกว่าเยอะจนกว่าน้ำเสียนั้นมันจะละลายออกมันจะละลายออกจนกลายเป็นน้ำดีทั้งหมดน้ำเสียมันไม่ได้หายไปนะที่เขาทำแบบนั้นอ่ะที่เขาทำแบบนั้นอ่ะคือน้ำดีเข้าไปเจือจางน้ำเสียทำไมพี่แป้งอ่ะยกคำนี้เข้ามาเพราะคนเรามีดีมีชั่วอยู่ในตัวเราความคิดบวกคิดลบมันก็อยู่ในตัวเราเราไม่สามารถที่จะเอาความคิดออกไปจากหัวเราได้ง่ายๆแต่เราสามารถเลือกที่จะคิดได้เราสามารถเลือกที่จะคิดได้เมื่อมันจะคิดลบเราพยายามบวกเมื่อมันจะคิดลบเราพยายามบวกเหมือนเหมือนเมื่อวานที่พี่แป้งยกตัวอย่างปัญหาเข้ามาเหรอเยี่ยมนี่คือบททดสอบถ้าฉันผ่านบททดสอบนี้ไปฉันก็แกร่งขึ้นถูกไหมมีมาอีกสี่ปัญหาแล้วถ้าปัญหาเดิมโหขี้ประติ๋วมาอีกแล้วปัญหาเนี้ยแค่เอานิ้วเขี่ยออกไปก็ออกไปแล้วนึกออกไหมดังนั้นเราต้องมีสติเราต้องคิดบวกและเราต้องเริ่มที่เราเราต้องเริ่มที่เราเหตุการณ์หรือสภาพแวดล้อมเราจะเป็นอย่างไรอยู่ที่เรากระทำต่อมันอยู่ที่เรากระทำต่อมันโอเคไหมถ้าเราไม่เคยพูดดีกับใครเลยไม่เคยยิ้มกับใครเลยเราคิดว่าวันนั้นมันจะดีได้ยังไงแล้วตื่นขึ้นมาฝันร้ายเลยนะเมื่อคืนเนี่ยฝันร้ายไม่สบายใจเลยไปนั่งทำงานนั่งอยู่จะมีใครรู้ไหมว่าฉันฝันร้ายจะมีใครมาปลอบฉันไหมจะมีใครมาให้กำลังใจฉันไหมมันเป็นไปไม่ได้แต่ละคนเขาก็มีหน้าที่มีเรื่องราวของเขาใครจะมาใส่ใจเรามากขนาดนั้นดังนั้นเราต้องใส่ใจเราเริ่มที่เราก่อนพี่แป้งอยากให้ทุกคนเข้มแข็งอยากให้ทุกคนเข้มแข็งแล้วที่พี่สอนพวกเราทุกคนทำไมพี่ไม่สอนแค่คณิตเมื่อก่อนพี่สอนแต่คณิตนะไปดูย้อนหลังได้เลยเป็นสิบปีที่พี่สอนมาคณิตอย่างเดียวเลยโผล่ขึ้นมาก็สองคูณสองเป็นสี่โน่นนี่นั่นแต่พี่มาได้คิดจากที่พี่ให้คำปรึกษา ให้คำปรึกษาน้องๆที่เข้ามาปรึกษาพี่อ่ะ พี่ให้ความคิดเขาไป เมื่อเขามีความคิดบวกเมื่อเขามีความเชื่อมั่นว่าเขาทำได้เมื่อเขามีความสุข เขาทำทุกอย่างแบบมีความสุขในแต่ละวันนั่นทำให้เป้าหมายของเขาสำเร็จทำให้เขาคิดไปในทางที่ดีทำให้เขาเคลื่อนที่ไปถึงเป้าหมายทำให้เขามีกำลังใจทำให้เขาลงมือทำดังนั้นพี่แป้งถึงบอกว่ากำลังใจสำคัญมากหมดอะไรหมดได้แต่อย่าหมดกำลังใจที่เขาบอกดังนั้นพี่แป้งก็เลยมาสอนให้กำลังใจมาสอนให้กำลังใจด้วยสอนคณิตด้วยเราได้สองเด้งมาเรียนกับพี่แป้งได้สองเด้ง แค่กำลังใจไม่พอน้องๆในกลุ่มปิดหรือไม่ในกลุ่มปิดในนี้พี่ก็พี่แป้งก็สอนวินัยสอนวินัยก็สอนการตั้งเป้าหมาย ดังนั้นเราต้องสร้างนิสัยสร้างนิสัยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แป้งจะสอนต่อเราจะสร้างนิสัยได้ยังไงสร้างนิสัยที่ดีซึ่งตอนนี้ถ้าใครอยู่เรียนกับพี่แป้งมาครบเจ็ดสิบสองวันแล้วเนี่ยคุณได้วินัยไปเรียบร้อยแล้ว คุณได้นิสัยคุณได้วินัยไปเรียบร้อยแล้วถ้าคุณนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาได้โอเคไหมอ่ะวันนี้ก่อนจากกัน วันนี้ก่อนจากกันให้พิมพ์เข้ามา ให้พิมพ์เข้ามาว่าฉันจะเริ่มต้นให้กำลังใจตัวเอง ตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่ตอนนี้ ฉันจะเริ่มต้นยิ้ม ให้กำลังใจตัวเอง ตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วก็ยิ้มลองดูสิ ลองดูสิเขาบอกว่าเครียดเครียด เครียดเครียดยุ่งยุ่งทุกอย่างถ้าเรายิ้มออกมาความเครียดมันจะเหมือนกับโล่งโปร่งไปเลยโล่งโปร่งไปเลยลองดูลองดูมันทำได้จริงๆมันทำได้จริงๆและเมื่อเราเอาความคิดลบออกไปจากเราได้มีแต่ความคิดบวกวันทั้งวันก็บวกไม่เคยมีลบแล้วก็ไม่มีอะไรมาแผ่วผ่านเราได้เลยนี่แหละที่เขาบอกว่าคิดอะไรก็จะได้แบบนั้นถ้าเราคิดลบวันนั้นก็จะเจอแต่เรื่องลบถ้าเราคิดบวกวันนั้นก็จะเจอแต่เรื่องบวกอ่ะวันนี้พิมพ์เข้ามาบุ๋มนิวมีใครอีก ปักณัฐวัฒน์แอ้ ใครเข้ามาวันนี้ใครพิมพ์ชื่อเล่นเข้ามาบ้าง พิมพ์ชื่อเล่นมาพี่แป้งจะได้อ่านจะได้อ่านนะวันนี้พิมพ์เข้ามาฉันจะยิ้มให้กำลังใจตัวเอง ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป แล้วพยายามทำยิ้มให้บ่อยๆยิ้มให้บ่อยๆคิดบวกให้บ่อยๆคิดลบมันก็จะค่อยๆหายไปเอง คิดลบมันจะค่อยๆหายไปเอง พี่แป้งบอกแล้วเกิดมาในโลกใบนี้ยังไงก็ต้องสู้ ยังไงก็ต้องเดินหน้าต่อไป ยังไงก็ต้องลงมือทำ ไม่มีทางที่เกิดมาจะอยู่เฉยๆ เราไม่เคยได้อยู่เฉยๆ ขนาดเราอยู่กับพ่อกับแม่ พ่อกับแม่เลี้ยงดูเรา เรายังต้องไปโรงเรียน เราต้องไปเรียนอนุบาล เรียนปหนึ่ง เรียนประถม เราต้องมีหน้าที่ที่จะต้องทำ ดังนั้นยังไงเราก็ต้องทำ นับตั้งแต่ตอนนี้ไป จงให้กำลังใจตัวเอง จงคิดบวกให้มากๆ แล้วชีวิตเราก็จะมีแต่เรื่องบวกๆเข้ามา ยิ้มเลย ยิ้มตอนเนี้ย พี่แป้งก็ยิ้มตอนเนี้ย ยิ้มแล้วก็มีความสุข แล้วก็ต่อยอดไปถึงหัวเราะด้วย นึกออกปะ ยิ้มแล้วก็มีความสุข เพราะพี่แป้งมีความสุขทุกวัน ที่มานั่งสอนพวกเราทุกคน เชื่อไหมเขาบอกว่าการทำบุญ การทำทาน การให้ การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเป็นทองอย่างเดียว ให้ความรู้ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนๆ ให้อภัย ให้อภัยยิ่งใหญ่ ว่ายิ่งใหญ่แล้ว ให้ความรู้ยิ่งใหญ่กว่า อันนี้พี่แป้งคิดเอง การให้อภัยเราก็ให้อภัย อ๋อ เขาไม่ได้ตั้งใจ แต่การให้ความรู้คือเราไปแนะนำ เราไปชี้แนะ เราไปทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น ดังนั้นการให้ความรู้มันยิ่งใหญ่กว่าการให้อภัยอีก ดังนั้นเราจง เราจงให้กำลังใจตัวเอง ให้อภัยตัวเอง <laughs> แล้วก็ให้ความรู้ตัวเอง ที่พี่แป้งบอกว่าพี่แป้งมีความสุขเพราะอะไร พี่แป้งถือว่าแป้งพี่แป้งให้ พี่แป้งทำบุญ พี่แป้งทำทาน พี่แป้งสามารถสอนเสร็จแล้วเนี่ยไปสวดมนต์อุทิศแผ่ส่วนกุศลได้เลยนะ สิ่งที่ข้าพเจ้าทำมาโดยความตั้งใจแล้วนั้น จงให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนที่มาเรียนกับข้าพเจ้า ได้ยินได้ฟังที่ข้าพเจ้าสอน เข้าใจทุกบททุกตอนที่ข้าพเจ้าสอน จะเป็นคณิตหรือแนวคิด ให้เขาสามารถเอาไปใช้ในห้องสอบ สอบผ่านทุกคน และก็ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นทุกคน สาธุ สาธุ เห็นไหม พี่แป้งทำแบบนี้ พี่แป้งทำแบบนี้ ตอนแรกพี่แป้งไม่ได้เริ่มทำนะ หลังจากที่นั่งสมาธิก็ธรรมดา พอมาคิดได้ เอ้า นี่เราก็เป็นการให้ความรู้เป็นการให้ทาน เราก็สามารถแผ่เมตตาบุญกุศลได้ แล้วพวกเราเชื่อเลย มาเป็นลูกศิษย์พี่แป้ง พี่แป้งไปไหว้พระหรือไปทำบุญทำที่ไหน พี่แป้งจะอธิษฐานคำนี้ ลูกช้างติวคณิตติวสอบข้าราชการ ติวสอบประถม แล้วก็เขียนหนังสือ ขอให้ทุกคนที่อ่านหนังสือของลูกช้างเนี่ย อ่านแล้วเข้าใจกระจ่างใส แล้วให้เขานำไปต่อยอดสามารถทำข้อสอบได้ได้บรรจุกันทุกคนและขอให้เขามีชีวิตที่ดีสมบูรณ์แบบได้เป็นข้าราชการกันทุกคนอันนี้คือคำอธิษฐานไม่ใช่แค่ว่ามาอธิษฐานตอนสอนเสร็จตอนนี้พี่แป้งอธิษฐานทุกครั้งเมื่อพี่แป้งไปทำบุญดังนั้นจงรับรู้ไว้เถอะว่าถ้าใครเป็นลูกศิษย์พี่แป้งใครมาเจอพี่แป้งในเพจเนี่ยหรือใครอ่านหนังสือพี่คุณได้รับแรงอธิษฐานนั้นเรียบร้อยคุณได้รับแรงอธิษฐานนั้นเรียบร้อยโอเคไหมทีนี้มันเหลืออยู่ที่คุณแล้วคุณจะตั้งใจอ่านหนังสือคุณจะตั้งใจเอาแนวคิดไปปรับใช้ให้ชีวิตคุณดีขึ้นไหมถ้าคุณลงมือทำถ้าคุณแท็ก take action คุณสำเร็จและคุณได้ดีแน่นอนได้บรรจุแน่นอนโอเคไหมสำหรับวันนี้พอแค่นี้พรุ่งนี้เจอกันจ้ะ